สวัสดีค่ะ อืมอืมอืม เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกสักครู่ เอ๊ะไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ไลฟ์มาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ แล้วก็ ผมอาจจะยุ่งนิดนึง เพราะว่า เพิ่งกลับมาจากทำงาน เพิ่งกลับมาจากแปลงผักนะคะ เพิ่งกลับมาจากแปลงผัก ก็ทำหน้าที่เดิมเลยคือถอนหญ้ารดน้ำประมาณนี้ รอเฝ้าดูว่าพืชผลมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็มี รดน้ำถอนหญ้าประมาณนี้กลับมาก็ กะว่าจะมากินข้าวเที่ยงข้าวกลางวันแล้วเดี๋ยวก็จะไปอีกช่วงเย็นนะคะ ก็พอดีมาเปิดดู Facebook ดูข่าวสารการเมืองในประเทศไทยก็เผอิญสะดุดตาสะดุดใจนะคะ ไปเจอเพจเออ เพจ The Matter นะคะ The Matter ได้โพสต์เกี่ยวกับเอ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือกรรมาธิการเนี่ยกำลังพิจารณานะคะ พิจารณาทำให้เซ็กทอยเนี่ยปลดล็อกเซ็กทอยให้เซ็กทอยเนี่ยเป็น เป็นเป็นสิ่งที่กฎหมายอ่ะเออถูกกฎหมายคือปลดล็อกเซ็กทอยให้ถูกกฎหมายไม่ได้ว่าทำให้มันผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเซ็กทอยเนี่ย คล้ายๆว่าเป็นเป็นเรื่องที่แบบโอ้ยลามกอนาจารเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอันดีอะนะ คือยังต้องบอกก่อนว่า ในในในต่างประเทศเนี่ยในในในอย่างประเทศที่ยังอยู่ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาคือเขาขายกันแบบ ขายกันร้านขายเซ็กทอยเนี่ย เยอะแยะมากมายนะคะ คือเขาขายกันแบบว่าไม่ ไม่ไม่ต้องแอบต้องซ่อนไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรเลยนะคะเขาก็ขายมีร้านขายเซ็กทอยกันเยอะแยะมากมายซึ่งเราเราก็จะซื้อ <laughs> ยำก็จะบอกว่ายำก็ซื้อ <laughs> ยำก็มีนะเซ็กทอยเออยำก็มีบ้างอะไรบ้างนะ คือ เอาอย่างนี้ดีกว่า คือไม่อยากไม่อยากจะรีวิวเอาไม่อยากจะแบบเดี๋ยวจะหาว่ามารีวิวสินค้าก็เลยหันหันหันโลโก้มันกลับกลับมาทางนี้นะไม่โชว์ไม่โชว์ไม่โชว์ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยไม่โชว์ยี่ห้อแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่า แยมที่แยมสนับสนุนให้มันถูกกฎหมายอ่ะเดี๋ยวค่อยบอกเหตุผลแต่ว่าให้ดูก่อนว่าแยมเนี่ยที่แยมมาพูดน่ะคือแยมแยมก็ก็มีรสนิยมที่ที่ ที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ คือเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ก็ซื้อมาอะไรประมาณ คือเยอะแยะมากมาย คือโดยรสนิยมส่วนตัว เราไม่ได้ไปใช้กับคนอื่นหรือว่าไปไปกระทำกับคนอื่นให้ให้เขาเรียกว่าที่มันไม่ดีอ่ะเออก็ซื้อมา ดู ไว้บิ้วตัวเองอ่ะมันมันเขาเรียกว่ามันเป็น ถามว่า sex toy มันดีไหมมันมันก็เป็นการส่งผลดีให้กับ ในในแง่ของความสุขทางเพศอ่ะเออ ถ้าคุณตั้งโจทย์ถ้าคุณตั้งโจทย์ประมาณว่า sex toy เนี่ยจะจะช่วยลดอาชญากรรมการข่มขืนอะไรอย่างนี้มากน้อยแค่ไหนเยมคิดว่าตั้งโจทย์อย่างนั้นน่ะมันมันมันไม่มัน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 ไม่ถูกสักทีเดียวอะนะเยมว่ามันไม่ถูกสักทีเดียวอะ sex toy ก็คือของเล่นที่ช่วย ช่วยในแง่ของการสร้างความสุขทางเพศการถึง ถึงจุดบางจุดที่ที่คนคนต้องที่กำลังร่วมเพศต้องการอะรสนิยมของใครของมันใช่ไหมเออถ้าคุณไปตั้งว่าเฮ้ย sex toy เนี่ยมันจะช่วยลดการข่มขืน หรือการล่วงละเมิดทางเพศอะไรอย่างเงี้ยยังว่ามันมันมันเป็นโจทย์ที่มันมันไม่น่าเข้ากันเท่าไหร่อ่ะ sex toy ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าสำหรับเล่นเล่นเพื่อเพื่ออะไรเพื่อ อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบ เพื่อมันสร้างสร้างเขาเรียกว่าสร้างอารมณ์บางสิ่งบางอย่างอ่ะ นี่ก็จะใส่ไปที่คอใส่ที่คอแล้วก็ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ปลอกข้อมือมีปลอกข้อมือด้วยมันก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นอย่างเงี้ย นะ แล้วก็แบบเออ แป๊บนึง ก็มีแบบปิดตา ปิดตาปิดตา ปิดตาแล้วจะคุยยังไงล่ะน้องแยมเออ ปิดตาอย่างเงี้ย คือมันก็มีอ่ะมีมี แยมบอกเลยว่า เห็นด้วยไหมมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง sex toy เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย บอกมันผิดศีลธรรมอันดีซึ่งคุณคุณแปลความหมายของศีลธรรมอันดีแปลว่ายังไงอ่ะ ศีลธรรมอันดีคืออะไรอ่ะแล้วเมื่อก่อน sex toy มัน โดยปกติ sex toy อ่ะคุณคุณยังไม่ได้ปลดล็อก sex toy แล้วแล้วยังไงคะมันไม่มีข่าวข่มขืนเลยว่างั้นศีลธรรมอันดีนี่มันช่วย ช่วยให้มันแบบไม่มีปัญหาข่มขืนอนาจารอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ เออคือคือมัน ก่อนที่มันจะถูกปลดล็อกหรือ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ถามว่า มันมัน sex toy เนี่ยประมาณว่าไม่ไม่ไม่นำมาเกี่ยวข้องกับศีลธรรมอันดี นะประเทศเราเนี่ยเราจะมายุ่งกับพวก sex toy อะไรอย่างนี้ไม่ได้ เออมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายเรื่องลามกจกกระเปด แต่แม้แต่อายมพูดตรงๆนะ อย่างที่คุณก็เข้าใจเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยยังขาดขาดเรื่องอย่างว่าไม่ได้ใช่ไหม เอาพูดกันตรงๆเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่คุณเคารพนับถือที่คุณอ้างว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยต้องมีสถาบันนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับความเป็นชาติไทยอะไรต่างๆนานาเนี่ย เขายังขาดเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ นะเพื่อสนองความต้องการของตัวเองในเรื่องของความสุขทางเพศเนี่ย ซึ่งถามว่าต่อให้มันไม่ถูกปลดล็อกประเทศไทยก็มีข่าวข่มขืนอยู่แล้ว คือจะจะมาจะมาพึ่งหวังว่าให้ไอ้ sex toy เนี่ยเป็นเครื่องแก้ปัญหา เอ่อการล่วงละเมิดทางเพศไอ้ sex toy เนี่ยเป็นเครื่องแก้ปัญหา การข่มขืนเนี่ยมันมันแย้มว่ามันก็ไม่ถูกนะ เออ sex toy เนี่ยคือโจทย์ของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่ มัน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 มีข้อดีในในแง่ของสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ การสร้างความสุขทางเพศ การสร้างความสุขทางเพศแล้วก็ถ้ามันปลดล็อกเนี่ยมันสามารถเอ่อควบคุมสินค้าให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเช่นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยการการให้เอ่อคำแนะนำการใช้หรือการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าต้องมาแอบแอบซื้อแอบแอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีได้ของไม่ดีได้ของที่ ซิลิโคนหมดอายุหรืออะไรยังไงหรือใช้แบบไม่ถูกต้องตามวิธีที่มันไอ้นี่เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยไม่กล้าคุยไม่กล้าถามเพราะมันยังไม่ถูกกฎหมายแต่ถ้ามันถูกกฎหมายแล้วมันมันจะดีต่อสุขภาพในเรื่องของความสะอาด เอ่อความ เอ่อความปลอดภัยในการใช้งานของผู้ซื้อแต่ถ้าคุณตั้งโจทย์ว่า sex toy เนี่ยถ้าปลดล็อก sex toy เนี่ยมันจะ มันจะลดการข่มขืนไหมมันมันจะลดการข่มขืนได้มากแค่ไหนมันช่วยหรอการข่มขืนย้ำว่ามันไม่ใช่โจทย์ที่คุณจะมาตั้งว่า sex toy มันจะช่วยคุณอย่าไปคาดหวังว่า sex toy มันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรอย่างนั้นสิ เออมันมันไม่ใช่เลยนะมันไม่มันไม่ไม่ใช่ที่คุณจะมาตั้ง ตั้งโจทย์ว่า ถ้า sex toy ถูกกฎหมายเนี่ยเออการการข่มขืนอนาจารเนี่ยมันจะลดลงไหม คือมันมันคนละอย่างเลยคุณอย่าไปตั้งโจทย์อย่างนั้นแต่ว่าถามว่าแยมสนับสนุนแยมแยมคิดว่าถ้าเอ่อกรรมกรรมาธิการณวันนี้เนี่ยกำลังพิจารณาในเรื่องนี้อยู่อ่ะแยมคิดว่าควรจะปลดล็อกและควรปลดล็อกตั้งนานแล้วด้วย นะคะในต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดร้านขายกันแบบเกลื่อนกลาดไปหมดไอชุดสารพัดสารเพมีให้แบบ โหแบบสุดๆอ่ะบอกเลยว่ามันแบบ คือสุดๆไปเลยอ่ะเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะคะ คือมันมันมันปลดล็อกเถอะมันเป็นเรื่องของใครจะซื้อไปทำอะไร แล้วไป คือมันเป็นเรื่องของ ของรสนิยมส่วนบุคคลว่า บางครั้งอ่ะมันไม่มันเปล่าเปลี่ยวมันยังไม่มีครอบครัวมันยังไม่มีแฟนหรือการแก้ปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่ก็ได้นะ คือบางทีการมีคู่มีคู่ชีวิต เรียกว่ายังไงอ่ะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ในเรื่องของบนเตียงเราอาจจะต้องหาของเล่นบางอย่างเพื่อกระตุ้น นะคะกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างให้ ให้มันมันมันสร้างความสุขระหว่างกันได้อ่ะเออเออเออให้มันสร้างความสุขระหว่างกันได้อันนี้ยำก็ลืมไปแล้วว่ามันใส่ยังไงวะ ใส่ยังไงวะเดี๋ยวก่อน ยำลืมไปแล้วเนี่ยว่าใส่ยังไงอ่ะ ใส่ใส่ไป <laughs> ฟาดพัวพัวพัวนะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมาคิดว่าการการปลดล็อก sex toy แล้วมันจะช่วย อาจจะการแก้ปัญหาการข่มขืนการทำชำเรามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะ sex toy ชื่อมันก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าเป็น sex toy เพราะฉะนั้น เรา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 พูดกันตรงว่า เราปลดล็อก sex toy ให้ให้เป็นสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎหมายเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัย ของผู้ซื้อความปลอดภัยในการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เออการปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ความสุข การสร้างในแง่ของความสุขทางเพศ ซึ่งเขาอาจจะบางคนทำงานโอ้ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไม่มีเวลาหาคู่หาแฟนนะคะก็ซื้อซื้อมาแบบประมาณว่าบิ้วตัวเองอ่ะเข้าใจคำว่าบิ้วตัวเองป่ะบางครั้งอ่ะมันต้องบิ้วตัวเองอ่ะ เออเหมือนเหมือนเหมือนการดูคลิป คลิป porn อย่างเงี้ยดู Pornhub ดูอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ว่า เวลาคนมันจะใช้ sex toy มันก็ใช้ใน ในบ้านอะคือส่วนใหญ่อะมันก็ใช้ใช้ในห้องในในเวลาที่มันเปลี่ยวๆมันก็ใช้อะนะมันคงคือมันมันอาจจะมีหรือเปล่าที่ที่แบบว่า เฮ้ยมีออกข่าวว่าเฮ้ยสาวเปี่ยว อนาจารใช้ sex toy ในรถบัสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งยังต้องบอกเลยนะ กรณีที่คุณเห็นเพียงแค่คลิป หนึ่งข่าวสองข่าวกับสิ่งที่มันเกิดบนโลกเนี่ยมันมีกี่คนจำนวนคนในจำนวนเยอะแยะมากมายแต่คุณเห็นข่าวเพียงหนึ่งถึงสองข่าวคุณมาเหมารวมแล้วว่า sex toy เนี่ยมันจะทำให้ เกิดเรื่องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่ว่ามันมันดีอ่ะยังคิดว่ามันดีอ่ะมันดีแล้วกันอ่ะอุปกรณ์ควรมีการรับรองเครื่องหมายอย.ใช่ถ้าคุณปลดล็อกให้มันถูกต้องสิ่งเหล่านี้มันจะถูก ถูกปรุงอ่ะถูกถูกค่อยๆค่อยค่อยขยับให้เป็นมันให้มันดีมีมาตรฐานมีคุณภาพนะมีการรับรองจากอย.มีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งมันดีแล้วคุณก็จะได้มีการเก็บภาษีด้วยเพราะเรื่องแบบเนี้ยคนมันซื้อคนมันชอบ ขนาด ประมุขเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมันยังชอบเลยถามว่าทำไมต้องเอาเมียไปแก้ผ้าริมสระทำไมต้องเอาเมียแก้ผ้าแล้วถ่ายรูปโป๊รูปโน้ตก็เพราะว่าไปถามเขาสิว่าอ่ะไปไปไปเลยใครที่ไปถามเขาได้ถามสิ ว่าที่ทำเนี้ยเพราะมันบิ้วอารมณ์ใช่ไหมล่ะ มันสามารถปลุกอารมณ์ได้สามารถบิ้วอารมณ์ เรื่องเรื่องอย่างว่าได้ใช่ไหมตามรสนิยมของคนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินยังมีเลย แล้วเหตุใดการที่จะให้ประชาชนใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายการที่จะมีเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อให้มีความสุขในเอ่อเพื่อให้มันมีเอ่อ ผลดีในแง่ของความสุข เนี้ยที่ว่าประชาชนสามารถที่จะใช้เนี่ยในการสร้างความสุขของเขาเองเนี่ยทำไมไม่ไม่ทำให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องที่แบบ เออสิทธิ์ของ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 เขาสิทธิ์ของจิ๋มเขาสิทธิ์ของสิทธิ์ของกระจูเขาที่เขาไม่ได้ไปถามว่า เขาเวลาเขาจะใช้ sex toy อะอย่างแยมแยมจะใช้ดีโดอะไรอย่างเงี้ยแยมก็ใช้กับอวัยวะเพศของแยมใช่ไหมแยมไม่ได้ไปใช้กับคนอื่นซึ่งมันก็กลับกับกับอวัยวะเพศของแยมเองกับตัวของแยมเองนะแยมจะใส่อันนี้มันก็คือตัวของแยมเองซึ่ง ซึ่งคือมันมันก็ถือว่าเป็นสิทธิอะที่จะใช้มันก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่เห็นด้วยที่คุณจะไปตั้งโจทย์ว่า sex toy เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาการข่มขืนการคุกคามอนาจารทางเพศได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแยม แยมคิดว่าคุณไปตั้งโจทย์อย่างนั้นมันก็ มันเป็นเรื่องที่ หาคำตอบยากอะคือแยมจะไป defend ว่า sex toy ไม่สามารถเออ sex toy เนี่ยถ้ามี sex toy ถูกกฎหมายปุ๊บอาชญากรรมการข่มขืนการอนาจารจะไม่มีเลยจะหมดไปแยมไม่ defend แบบนั้นเพราะแยมไม่ได้ตั้งโจทย์ว่า sex toy เป็นสิ่งที่แก้ปัญหา การข่มขืนการอนาจาร ไม่ได้เกี่ยวกัน sex toy ชื่อชื่อมันก็ตรงตัวเนี่ย sex toy เออของเล่นทางเพศเออ แล้วคุณจะไปคาดหวังว่าของเล่นทางเพศเนี่ย แก้แก้แก้ปัญหาการข่มขืนมันก็เป็นเป็นการเป็นการตั้งโจทย์ที่ที่ตลกอ่ะ เออจริงๆนะยังอยากให้กรรมาธิการได้ฟังแล้วก็นำกลับไปคิดว่าถ้าคุณตั้งโจทย์ว่า sex toy เป็นเป็นสิ่ง ที่จะแก้เออเขาเรียกปัญหาเกี่ยวกับอ่าอนาจารการข่มขืนอะไรเงี้ยคุณยังคิดว่าคุณคุณตั้งโจทย์ใหม่ดีกว่าอืมลองตั้งโจทย์ใหม่เพราะว่า sex toy มันเป็นของเล่นทางเพศแล้วของเล่นทางเพศยังคิดว่ามันมันไม่ควรนำมาเป็น เครื่องมือหรือสิ่งที่คุณจะมาคาดหวังมันสามารถช่วยช่วยลดปัญหาอะไรอย่างนั้นได้อะ จริงๆเราต้องไปดูไปดูโจทย์ใหม่ดีกว่าว่าอะไรที่ที่มันทำให้เกิดปัญหาการข่มขืนการอนาจาร เอาแบบจริงๆเลยอะเอาแบบจริงๆเลยอะว่าอะไรอะไรที่แท้จริงที่มันทำให้ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ ที่เกิดปัญหาการข่มขืนการอนาจารตรงนี้ขึ้นมา เออคุณไม่ควรไปตั้งโจทย์ว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ จะมา จะมาเป็นสิ่งที่ช่วยลดการข่มขืนหรือการอนาจารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็แค่มันมันก็ส่งผลดีในแง่ของการการสร้างความสุขทางเพศการการใช้อย่างปลอดภัยการมีได้รับสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยการการหมุนเวียนการซื้อเนี่ยมันก็เท่ากับว่ารัฐมีรายได้มีภาษีที่จะเก็บได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องแอบไม่ต้องหลบไม่ต้องไปสั่งในเน็ตได้รับของที่ห่วยแล้วเป็นราคาที่แพงหรือแม่งใช้งานมาแล้วหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น อืมยังบอกเลยว่า เราเราควรมา มามองกันตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไปคาดหวังถ้าถ้าถ้าคุณจะมองในการถ้าคุณจะมองเรื่องการแก้ปัญหา การข่มขืนการอนาจารกระทำชำเราคุณมันไม่ได้อยู่อยู่จำกัด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกับสิ่งเหล่านี้เออ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการแก้ปัญหาการข่มขืนมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าคุณจะแก้ปัญหา นะคะเอ่อเขาเรียกว่าการปลดล็อกในเรื่องของ เซ็กทอยเนี่ยให้เป็นสิ่งถูกต้องตามกฎหมายแล้วคุณก็หมุนเวียนในการซื้อการรับเอ่อ การการการปรับสินค้าให้ถูกต้องตามมาตรฐานมีออ ยอมีเก็บภาษีหมุนเวียนเข้ารัฐ อะไรอย่างเงี้ยมันโอเคมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลใครจะซื้อก็ซื้อใครจะไม่ซื้อก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยไง เพราะต่อให้คุณไม่ได้ปลดล็อกเซ็กทอยแยมถามจริงๆว่าทุกวันนี้มันมีการข่มขืนอยู่หรือเปล่า ก่อนหน้านี้มีการข่มขืนไหม ก่อนหน้านู้นเนี่ยมีการข่มขืนไหม ก็มีการอนาจารไหมมันก็มีนะคะมันก็มีดังนั้นคุณอย่าไปคิดไปคาดหวังว่าการปลดล็อกเซ็กทอยเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาการข่มขืนหรือการอนาจารเพราะมันไม่ได้โจทย์มันไม่ใช่โจทย์ที่คุณจะมาตั้งตั้งโจทย์แบบนี้นะคะมันก็แค่ เครื่องเล่นทางเพศ นะคะมันก็มีแค่ข้อดีในการสร้างความสุขทางเพศแต่คุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะแก้ปัญหาระดับประเทศโอ้โหเซ็กทอยปลดล็อกแล้วเออหลังจากนี้การข่มขืนการอนาจารจะลดลงคุณคุณไปคาดหวังอย่างนั้นก็ก็มันก็ ตุย แรงไปหน่อย <laughs> แรงไปนิดนะถ้าคุณไปคาดหวังอะไรอย่างนั้นมันก็มันก็จะ มันมันไม่ไม่ตอบโจทย์หรอกค่ะ <laughs> มันก็จะเถียงกันอยู่อย่างนี้แหละ เออใครจะมาการันตีได้อะว่าเซ็กทอยถูกกฎหมายแล้วจะไม่มีการข่มขืนน่ะ เออไม่มีใครการันตีแต่ที่การันตีได้เลยก็คือ มันเป็นเป็นสิ่งที่ บุคคลคนหนึ่งต้องการที่จะสร้างความสุขให้กับ เครื่องเล่นความสุขของตัวเองเอ่อเครื่องเล่นทางเพศที่จะช่วยให้ตัวเองได้มีความสุขอะไรบางอย่าง เออมันเป็นเรื่องของเขา เออแยมใช้แยมก็ใช้กับตัวแยม คุณใช้คุณก็ใช้กับตัวคุณเออตังคุณร่างกายคุณคุณจะทำอะไรคุณก็ทำนั่นก็คือแต่สิ่งที่มันควร จะได้รับก็คือ ความปลอดภัย คำแนะนำในการใช้งาน อายุการใช้งานมาตรฐานของสินค้า นะคะและราคาที่เหมาะสม และการเก็บภาษีหมุนเวียนในประเทศ เนี่ย นะคะ แล้วเออการอ้างเรื่องศีลธรรมก็เหมือนกัน คือศีลธรรมคืออะไรอ่ะ เออศีลธรรมคืออะไรศีลธรรมเนี่ยมันแปลตรงตัวชัดๆเลยยังไง คือถามว่า มนุษย์เราเนี่ย มีมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเพราะเพราะต้องการมีลูกอย่างเดียวใช่ไหม คืออันดับแรกเลยคุณรู้สึกรักพอคุณรู้สึกรักคุณแต่งงานคุณคบกันคุณคุณหลังจากรักคุณก็มีความรู้สึกตรงนั้นน่ะ เออ แล้วถ้าถามว่าถ้าใครสักคนหนึ่งมีความรู้สึกเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็น เรื่อง หรือว่าพวกเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจำเป็นแค่แค่ผลิตลูกอะเฮ้ยเราเป็นมนุษย์เรามีความรู้สึกปะเออเรามีความรู้สึกถ้าเราไม่มีความรู้สึกเราจะถึงจุดออกกาซัมไหมผู้ชายจะสำเร็จความใคร่ไหม เออแล้วเราจะมีลูกได้ไหมถ้าผู้ชายไม่สำเร็จความใคร่มันไม่มีสเปิร์มในหลั่งออกมามีการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิเนี่ย มันก็ไม่มีลูกเพราะฉะนั้นมันมันต้องเริ่มมาจากอารมณ์และความรู้สึกเราก่อนน่ะจริงๆอ่ะ แล้ว sex toy เนี่ยมันก็เป็นเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความสุขเอ่อสำหรับรสนิยมของแต่ละบุคคลที่ช่วยกันไปบางครอบครัวบางคู่เนี่ยคู่รักบางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์หรือกิจกรรมบนเตียงซึ่งมันก็สามารถช่วยได้อีกเรามองในข้อดีมันก็สามารถช่วยได้อีกอย่างเงี้ย เออใช่ไหม การออร์กาซัมเนี่ยคุณคุณอย่างอย่างที่ที่เพื่อนยังบอกเนี่ยที่บอกว่าเออเออการออร์กาซัมเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเออ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดแล้วคุณก็ไม่ควรไปมองว่ามันผิดเป็นเป็นเรื่องผิดศีลธรรม ถ้าผิดศีลธรรมเออผิดศีลธรรมมันก็ผิดกันทางโลก เพราะมันเกิด มันต้องเกิดการออร์กาซัมมันถึงจะมีลูกได้นะ เออมันมันจะต้องมีความแบบ จื้อจื้อจื้ออย่างเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นอย่ามันเป็นเรื่องปกติอะแต่มันไม่รู้ว่ายุคไหนที่ไปไปเปลี่ยนเรื่องปกติ เรื่องที่เป็นเรื่องธรรมชาติกลายเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม ยังไม่รู้นะคนที่รู้คนที่รู้เออประวัติศาสตร์เนี่ยก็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 เขียนมาได้นะว่า ยุคไหน ยุคไหนที่ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนเรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติปกติมากๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เพราะว่าอย่าไม่รู้นะ การ การที่ทุกคนถึงจุดออกาซัมเนี่ย แยมคิดว่ามันมัน เอ่อ มา มา มาถูกโยง มาบิดให้มันเป็นเรื่องของศีลธรรมอ่ะ อืม แล้วทีนี้การจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย อุ้ยอาย อายผายเลย อาย ไม่กล้าเข้าร้าน อายอ่ะ เออ คือมันก็ต้องมีใครสักคนที่กล้าหน้าด้านที่จะออกมาพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ ควรที่จะเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีกันได้ แล้วเขาก็ขายกันเกลื่อนกลาดไปหมดเนี่ย ร้านเนี่ย ร้านเซ็กทอยเนี่ยอยู่ใกล้ๆ ในปารีสเนี่ย โอ้โห เรียงรายกันเลย มีสารพัดสารเพทั้งแบบ เอ่อ น้ำหอมฟีโรโมน น้ำมันทาตัวฟีโรโมน ทาแล้วแบบ โอ้โห ลิปสติกสำหรับ สำหรับจูบ สำหรับไว้ ไว้จูบกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ จริงๆ ศีลธรรมไม่เอา เซ็กทอย ศีลธรรมไม่เอา เซ็กทอย เพราะติดใจแตงกวาดอง <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ ใช้แล้วผัดกินต่อได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวยังจะต้องกินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จเนี่ย ก็คงจะต้องพักผ่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าแปลงผักต่อ นะคะ อันนี้ก็มาบอกว่าเห็นด้วยกับกรรมาธิการนะคะ ที่คุณ จะพิจารณาแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องปลดล็อกเซ็กทอย นะคะ ปลดล็อกเซ็กทอยให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่ามันส่งผลดีในแง่ของความสุขทางเพศ แล้วก็ความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานด้วยนะคะ คุณภาพมาตรฐานสินค้า คำแนะนำการข้อบ่งใช้นู่นวิธีการใช้งานวิธีการเก็บรักษาอะไรให้มันถูกต้องอ่ะ ทำให้มันถูกต้องว่างั้นเถอะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราสามารถจะสร้างความสุขในเรื่องของบนเตียงได้โดยที่ ไม่ต้องแอบแอบซ่อนๆอีกต่อไป นะคะ ส่วนคุณใครจะไปตั้งโจทย์ว่าเซ็กทอยเนี่ยจะเป็นเครื่องมือเป็นสิ่งที่มาเพื่อแก้ปัญหาระดับประเทศ มาเพื่อแก้ปัญหาการข่มขืน การกระทำชำเรา การอนาจาร นั่นคุณตั้งโจทย์ผิด คุณอย่าไปคาดหวังว่าเซ็กทอย เซ็กทอยที่แปลว่าของเล่นทางเพศ จะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาระดับประเทศอย่างนั้นได้ นะคะ ปลดล็อกเพื่อให้ คนที่ได้ใช้ได้รับสินค้าและคุณภาพที่ดี ได้มีการหมุนเวียนการเก็บภาษีต่างๆนะคะ อันนี้มันมันจะดี และส่วนเรื่องการเมืองมั่งดีที่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยมการเมืองเดี๋ยวหลังจากนี้ หลังจากนี้ไปก่อน แยมทำการบ้านก่อน ยังไม่ค่อยได้ ให้ให้พูดถึงตู่จตุพรไหมอะ ถ้าให้พูดถึงตู่ตู่จตุพรไหมอะ เดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยน เปลี่ยนคลิปพูดไว้วันหลัง พูดถึงตู่จตุพรไหมอ่ะ อยากให้พูดเรื่องอะไร แยมก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องของสถาบันเนี่ย ก็มีทั้ง ทั้งคุณแอนดรู ทั้งอาจารย์ประวีนทั้งอาจารย์สมศักดิ์ทั้งพี่เล็กจันยาทั้งกลุ่มพิกเซลอะไรนะยังก็จำชื่อไม่ได้นั่นแหละเขาก็กำลังลุยแหลกกันอยู่ตอนเนี้ยอืมแล้วก็เมื่อเมื่อวัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นในฝรั่งเศสก็เป็นแบบ Music Festival อะนะก็คือทั้งประเทศเนี่ยเขาจะมีการเล่นดนตรีแล้วไฟเย็นอะยมก็เพิ่งทราบเพิ่งทราบในเมื่อวันอาทิตย์เหมือนกันที่คุณจอมเขาได้แชร์บนเฟซก็คือมีการเล่น คอนเสิร์ต ไฟเย็นได้ไปร่วมเล่น คอนเสิร์ตกับเขาด้วยก็ดีใจ ส่วนเรื่องการเมืองเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาเอาเรื่องตู่จตุพรเออเดี๋ยวแยมค่อยมาคุยอีกทีกันแล้วตู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนพักกลางวันพักเที่ยงเวลาเนี้ยเดี๋ยวจะมาไลฟ์ เนาะ เรื่องตู่จตุพร <laughs> พูดแยมว่าจตุพรจะมีคนหาว่าแยมเป็นสลิ่มมาเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกแยมไม่ได้แคร์ว่าใครจะว่ายังไงแล้วแต่ว่าถูกคือทำทำดีเราก็ชมอ่ะทำทำอะไรที่มัน งี่เง่าเราก็ด่าเพราะว่าแยมถือถือหลักการของแยมว่านักการเมืองก็คนที่มาทำงานให้ประชาชนถ้าคุณมาทำอะไรงี่เง่าให้ประชาชนดูแยมก็สามารถที่จะติเตียนคุณได้แยมไม่ใช่มาแบบ อ๋ออย่าไปพาดพิงถึงเขาเลยแยม แม้กระทั่งเรื่องการเมืองแยมยังไม่ไม่มีเวลาไม่มีเวลาติดตามมากมายเลยแยมแชร์ที่หน้าฟีดแยมก็แชร์ของทนายอานนท์แยมแชร์ของหมู่อาร์มแยมแชร์ของฝ่ายพวกเราอ่ะเออแยมพยายามไม่ค่อยมีเวลาแบบติดตามอะไรมาก ดังนั้นเรื่องอะไรที่เขาเรื่องจิ๊บจิ๊บนิดนิดหน่อยหน่อยแยมคิดว่ามันเป็นเรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยมันไม่ได้เป็นเรื่องปัญหาระดับประเทศอะนะ ใครจะเกลียดใครมันเป็นเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลน่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องปัญหาระดับประเทศอะไร ซึ่งแยมแยมก็แล้วแต่เขาอะ อ้าวแล้วแยมไม่ได้ไปเล่นกับไฟเย็นหรอ ยังไม่ได้ไปค่ะ <laughs> ยังติดธุระที่ ที่ที่แยมอยู่แยมติดธุระแยมไม่ได้ไปแล้วก็แยมก็ไม่รู้ตอนแรกแยมไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีอ่ะอืมแยมก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วก็ เลื่อนนัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแยมก็มีนัดเหมือนกัน นะคะมีนัดมีนัดที่จะต้องไปจะต้องทำก็เลยพอทีเนี้ยแยมไม่ได้แคนเซิลนัดที่แยมมีแยมก็เลยทีนี้มันก็เลยมาชนกันชนกันแล้วแยมก็เลยไม่ได้ไปไปร่วมกับเขาอืมแยมก็เลยไม่ได้ไปร่วมกับเขา ก็จะวุ่นวายนิดนึงอะนะคะชีวิตช่วงนี้ <laughs> เออเอาละ ประมาณนี้ไงประมาณนี้นะอืมไปก่อนนะคะ กี่โมงอะ ต้องไปเข้าสวนอ๋อไม่ทันละอีกสักอีกครึ่งชั่วโมงยังต้องไปแล้วนะ กินข้าวก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายคิดถึงทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย